โอ้ยหิวยังเลย พี่ครับขอเงินหน่อยครับพี่พี่ครับขอเงินหน่อยครับพี่พี่ครับพี่ครับขอตังค์หน่อยครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับพี่พี่ครับขอตังค์หน่อยนะครับ
ยังหนุ่มยังแน่นแขนขาก็มีครบทำไมไม่รู้จักทำมาหากินมาขอทานเนี่ยนะ อย่ามาใกล้ฉัน
พี่ผมขอตังค์หน่อยพี่
เฮียครับเรื่องแค่นี้ผมมาคนเดียวก็ได้ครับ
พี่ครับขอเงินหน่อยครับพี่ช่วยผมหน่อยพี่ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ใช่ รบกวนนายไปเอาน้ำที่ท้ายรถมาหน่อย
ครับ
ผมหน่อยนะพี่ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วพี่ พี่10 บาท20 บาทก็ได้ครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับพี่
ชัยวางตรงนี้เลย นายมีปากกากับกระดาษไหม น้องชาย นายอ่ะก็ไม่ได้พิการอะไรนี่ ทำไมไม่ใช้ความสามารถตัวเองไปหางานทำล่ะเงินที่หามาด้วยตัวเองอ่ะมันน่าภูมิใจกว่า ไปใช่
ขอบคุณนะคะ
ให้ตังค์เราทำไมเรายังไม่ได้ขอเลย
บอสครับ
ใช่ ตอนนี้นายก็รู้สถานการณ์ของบริษัท เงินที่กู้ธนาคารอะทางธนาคารก็ไม่อนุมัติให้ แล้วเราอะยังมีหนี้นอกระบบอีก นายเอารถผมไปขาย แล้วเอาเงินอะมาจ่ายพนักงานเราด้วย
บอสครับ นี่
เฮ้ย ยังคิดจะขายรถอยู่อีกเหรอ เงินที่ติดผมไว้อะเมื่อไหร่จะคืน
เงินที่ติดพวกคุณอ่ะ ผมขอเวลาหน่อยก็จะรีบหามาคืนให้ เอากุญแจรถอะคืนผมก่อน ผมจะให้เลขาผมอะเอาไปขายแล้วมาจ่ายเงินเดือนพนักงาน
ขอเวลางั้นเหรอ <laughs> ไม่ได้ ตอนนี้รถคันนี้เป็นของกูแล้ว เฮ้ยเจ ครับ เดี๋ยวมึงดูนะ ในนี้มีอะไรมีค่า เอาไปให้หมด
ครับ เราไป ใครกล้าแตะของห้องนี้ดู แล้วยังหาว่าผมไม่เตือน
แล้วมึงอ่ะเป็นใคร ยิ่งใหญ่มาจากไหน ถึงได้มาสั่งกู
เขาติดเงินพวกคุณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอ่ะคืนให้เอง
ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก3 ล้าน มึงมีปัญญาจ่ายไหวไหม
ในบัตรเนี้ยมีอยู่3.2 ล้าน อีก200,000อ่ะถือว่าเป็นดอกเบี้ย รหัสอ่ะอยู่หลังบัตร ได้เงินคืนแล้วก็คุณจะลดมาซะ ใส่หัวไป
ไปเจ๊ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีตังค์
คุณคือ
คุณตี นี่กุญแจรถคุณ น้ำ1แพ็คขายคนละ10 บาทเมื่อ3 ปีก่อนคุณยังจำได้ไหม เรื่องบริษัทคุณอ่ะผมรู้เรื่องหมดแล้ว ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่10 ล้าน ผมอ่ะจะลงทุนกับคุณด้วย10 ล้านเนี้ยผมให้หมดเลย และผมอ่ะต้องได้ผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษ
ผลประโยชน์พิเศษ แล้วคุณต้องการอะไร
น้ำ1แพ็ค
น้ำเปล่า1แพ็ค
น้ำ1แพ็คเมื่อ3 ปีที่แล้ว ทำให้ผมอะเรียนรู้กันทำมาหากิน พึ่งตัวเอง ผมอะค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จ มีบริษัทของตัวเองอะอยู่2 แห่ง ขอบคุณน้ำใจและความช่วยเหลือที่มีให้กัน ถ้าในวันนั้นไม่มีคุณ ก็ไม่มีผมในวันนี้ เงิน10 ล้านที่ผมลงทุนไปกับคุณอะผมไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณเลย แค่อยากให้สังคมรู้ว่าความเมตตาช่วยเหลือคนอื่น ย่อมได้รับสิ่งดีๆเป็นการตอบแทน
คลิปยังไม่จบนะครับ พวกเรา Tgang ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อและคนที่มีความเมตตาช่วยเหลือคนอื่นคุณทำถูกแล้วและจงทำต่อไปทำดีอย่าท้อสำหรับคลิปนี้พวกเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สู้ๆครับ
สู้ๆนะครับผม
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ